มาหา หนึ่งสองสาม
ฤาษีตัวละฤาษี
ลือตี ชี วา
ชีวาครับชีวา อันนี้ฤาษี
ลือตีชีวา มาหา อะไร
ฤาษี
ลือตี ชาลีตะ อะไร
ชออี
ชี อะไร
เวลาสะกดเอาสิครับ
อะไร
วออา
วาชีวา
เออบักหลาได้อยู่บักหลาก็สะกดออก
ชาลีดูอีตามี ลีลา ดี หาปูนา
ครับ
มีปูนา
ครับ
ชะนี ดูมือ ชีวา
ครับ
ชีวา อาตา พา พาปูนา มาตาลา
ครับ นี่นี่นี่
จะนีถือ ตะลา ตาตี ตาลา
เออเก่งมากเลยนี่นี่นี่ครับนี่นี่
ชาลีชูมืออาตา ชายา หา ปูนา
ครับ
ดูยาหาปูนา
ครับเอานี้อ่านหรือยัง
ดู อ่านแล้ว ฮือฮา พาอายุมา
ครับ
ดาลาจะ ทะลุ
ครับ
ไล
ฤาษีครับ
ลือดีพาอีตา ลือดีพาอีตา
ครับ นี่นี่
มาตาลาดูบู
ปูอะไรครับปูอะไร
มาตาลาดูบูนา
เออเก่งจังเลยนี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ่านแล้ว
อ๋ออ่านแล้วเนาะอ่านแล้วเนาะ อ่านแล้วมาทางนี้ครับ นี่
อะไร
ฤาษีครับ
ลือดีชาลีอะไร อะไร
บักลาสะกดเอาครับชอชออี
อะไร ที
วออา
วา
เออ
หา อะไร
รออือ
ลือ พาอายุ
พายุครับ
พายุ อา ดาลาทะลุ
อืม
เออเออเอเอโอโอ
ครับ อ
ออเออเออ
ครับเก่งเก่งเก่ง
อะไร
เวลาสะกดเอาลูกสะกดเอา
อะไร อะไร
ชออี
ที
วออา
ลานอแง
เออ
อายุ
เออ
พา พาอายุ
ไม่ไม่มีอาครับอ่านใหม่ครับ ไม่มีอานะ
พายุ
เออ
มาดาลา ชื่อแช
ครับ
อาลี
อเอเอ
เออะ
ออะ เออ
ดาลา
เออ
ทะลุ
ครับ
ดาลาจะชื่อแข
ครับ เก่งเลยเก่งเลยโอ้โหเนาะ
อะไร
บักลาสะกดเอาลูกสะกด
อะไร
บักลาสะกดเอาเอง
อะไร อะไร
โอ้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวบักลาอ่านใหม่ก่อนอ่านใหม่
ชีวา
เออ
เยเล ยะโบ
ครับ
ตะลา
เออ
ทาตีชาลี
ครับเออเก่งมากเลย
ดูเถอะชาลี
เออ
เด หา ชาวชาวา
ชีครับชี
ชีวา
เออ
ตะลา
เก่ง
เดเลอะเทอะ
ครับอันนี้ไงบางลายังไม่อ่าน
ชะนี เนเน
เงอะงะ
เนเน
เออ
เด
เตะครับเตะ
เด ดะลา
รอเอะเละ
เละเทะ
เออเละเทะ นี่นี่นี่เอานี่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 ลานนี่เห็นไหม อ่ะ
อีดา ตะลา มีตะเท มามาหาชะนี
ครับ
อะไร
ฤาษี
ลือตีโมโห ลือตี
ครับ
ลือตี โมโห ชีวา
เออ
โมโหชาลี
ครับ
โมโห อีตาโมโหชะนี
ครับนี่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 บักลา
ชะนี เพเล
เผลอเผลอเรอครับ
ผือผือเล อีตา ปู
โปะ
โบ
เออ
ดะลา มีตะทิชะนี
โอ้เก่งมากเลยเก่งมากเลยนี่นี่ครับนี่ครับ
อายุ
พาครับพา
พายุ มาตาลา
ครับ
เชอะแฉะ
ครับ
ดาลา เล
รอรอเอะรอเอะ
เล
รอเอะเสียงสูงครับ
เล
เออ
เท
เออ
ดาลา
รอเออ
เล
เออเลอะ ทอทอเออ
เท
เอออ่านใหม่ครับ
เลเท
เออเก่งจังเลยเลอะเทอะ เลอะเทอะเลอะเทอะ
ลาเตีย
ฤาษีครับ
ลือตี ดุ
ครับ
ชาลี
ครับ
ดะชีวา
ครับครับเก่งแล้วเก่งแล้ว
ทำดาลา เลเท
ครับเก่งเลย
อีดาหัวเราะดีใหญ่
ครับ ฤาษีครับ
ลือตีดุชาลี ดะ ชีวา
เออโอ้โห เก่งจังเลยเก่งจังเลย
ฮะ
เคาะ
ฮะ
ครับ
ดะลา ไม่ ลี
อ่า
ละบัม
ครับ
ไดตะโบ
ครับอันนี้อ่านว่าไงเนี่ย
เลียหัว
ฮะ
เตียหู
เลียครับเลีย
เลียหัว
ครับ
ดัวโต
ครับ
อำเภอ
ครับ
หัวใจ
ครับ
เสาไฟ
ครับ
มีมีเหา
ครับ
เตาไฟ
เอ่อเตาไฟ
เตาไฟ
ครับ
ดำไร
ครับ
ใบบัว
โอ้โหเก่งจังเลย
เรือ ใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านอีกครับ
เรือใบ
ครับ
เดือตุ
ครับ
ภูเขา
อืมอันนี้อ่านว่าไงครับนี่นี่อ่านว่าไง
อ่าอ่านแล้ว
โอ้อ่านแล้วนะ